วัดศรีโคมคำ ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง ตั้งอยู่เลขที่ หกร้อยเก้าสิบสอง ถนนพหลโยธิน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยเริ่มก่อสร้างองค์พระประธานของวัดพระเจ้าตนหลวง เมื่อจุลศักราช แปดร้อยห้าสิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ในวันพุธขึ้นห้าค่ำเดือนแปด สมัยพระยาเมืองยี่ปกครองเมืองพะเยา และสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเจ็ด หรือประมาณ สามสิบสาม ปี และเป็นวัดโดยสมบูรณ์ในสมัยพระยาเมืองตู้ปกครองเมืองพะเยา วัดศรีโคมคำ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองพะเยา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ และเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง ชาวพะเยาทั่วไปนิยมเรียกว่า วัดพระเจ้าตนหลวง เนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าตนหลวง ซึ่งสร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบเจ็ด พระเจ้าตนหลวง เป็นพระประธานเก่าแก่ ในพระวิหารหลวง เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา ชาวพะเยา ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เดือนหกของทุกปี จะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวง พระเจ้าตนหลวง สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ โดยอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเมืองแก้ว เจ้าผู้ครองนครเมืองเชียงใหม่ และพระยาเมืองตู้ เจ้าผู้ครองเมืองพะเยาในสมัยนั้น
พระอุโบสถกลางน้ำ เยี่ยมชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยอาจารย์อังคาร กัลยาณพงศ์ ศิลปินแห่งชาติ หอวัฒนธรรมนิทัศน์ วัดศรีโคมคำ เยี่ยมชมพระพุทธรูปของเก่าของโบราณ หอไตรพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ อุทยานนรกสวรรค์ เยี่ยมชมศิลปะงานปั้นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา วิหารครูบาศรีวิชัย นมัสการอัฐินักบุญแห่งล้านนา